สวัสดีครับ ทุกๆท่านครับที่แวะเข้ามาชม คลิปคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากให้ทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้จะมา อัปเดตสถานการณ์การเคลื่อนไหว ของตัวผมเองที่มีสุขภาพดีขึ้นนะครับ เนี่ยเราไม้ไผ่ที่จับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่มีคนทำให้ครับ มีแค่คุณแม่ ที่แก่มากแล้วนะครับทำได้แค่นี้ก็ถือว่า สุดยอดของแกแล้ว อันนี้จะขยับตัวมา มานอนครับมานอน ที่พันขาขาวๆนะคือแผลนะครับเป็นแผล นะครับมันยังไม่หาย มือก็ยังหงิกอยู่ครับเวลาจะจะจับหรือจะค้ำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ มันยังแบบกำกำใช้ตรง อ่าเขาเรียกอะไรกำมือ กดไปกับพื้น ล้มตัวนอนเสร็จก็ นะฮะยกขาได้ทีละนิดนะครับ เนื่องจากแต่ก่อนนั้น แขนขาขยับไม่ได้เลยนะครับ ก็คือผมประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยก็คือในระดับ บาดเจ็บระดับคอนะครับ แขนขานี่ขยับไม่ได้เลย มาวันนี้ครบสี่ปีกับอีกสองเดือน นะครับ ก็เริ่มขยับได้บ้าง ก็เลยจะมาอัปเดตสถานการณ์คร่าวๆให้ หลายๆท่านได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่านที่กำลังท้อ ทุกท่านที่กำลังเหนื่อย ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่นะครับ ทุกคนมีโอกาสหายนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับ ว่าบาดเจ็บ มากหรือน้อย ขนาดไหนนะครับ ส่วนผมก็ อย่างที่พูดไปแล้วนะครับ บาดเจ็บที่ต้นคอ นะครับ แล้วก็แขนขาขยับไม่ได้ไร้ความรู้สึก พอวันนี้เริ่มขยับได้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ ก็อย่าลืมทุกท่านนะครับที่ ได้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพราะว่ามีอีกหลายท่านนะครับ ที่ ที่ท้อ ที่เหนื่อยอยู่นะครับ อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ให้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับในการยืดแข้งยืดขา ไม่ให้มันมันติดนะครับถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเฉยๆก็ มันก็ยิ่งติดไปกันใหญ่นะครับ นี่ก็จะพยายามลุก นะครับ ก็รอดูนะครับ ได้ประมาณหนึ่งนะครับถือว่า ก็ บอกกับตัวเองตลอดนะครับว่าพยายามมาโดยตลอด นะครับ มันยังติดอยู่นะครับทั้งเอวทั้งสะโพก มันไม่ได้ แข็งแรงอย่างที่คิดนะครับ เอวก็ติดนะครับ ที่ก้มๆได้ขนาดนี้ก็คือว่าผมย่อหัวเข่าด้วยนะครับ ถ้าหัวเข่าผมตึง ผมก็จะก้มได้ไม่มากขนาดนี้นะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับนะ สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมสวัสดีครับ